สั่งมาอีกแล้วจ้า ทีนี้สองคนจะตกลงกันนะคะ ว่าใครจะกินชิ้นไหน
เดี๋ยวขอชิมผักก่อน
เอา เออ
ขอชิมผักก่อน
อันไหนตัวใหญ่ อันไหนตัวใหญ่น้องเงียวไป
พี่มดกินบ่เป็นพี่มดกินไม่เป็น
ทำไมเขาไม่แกะเปลือกให้ พี่ก็กินไม่เป็น
อ่ะอีกจะกินอันนี้ก่อนนะ
เอาไงดี
เอาเริ่มแรกเขาบอกว่าให้เริ่มกินจาก
เอามาคนละชิ้นมันมีสองชิ้นน่ะ
คิวไม่กินเหรอ
น้องอิงก็ออดตอนหน่อย
บอละ
เขาจะทำใจว่าเขาเมาแล้วล่ะ
มืออื่นหาปะหอดมือหมดมือนี่ล่ะ
บ่ายอหย่างนี่
ไปอย่างจิ้มน้ำอะไรก่อนหนึ่งสองสาม
ปลาตะเพียนค่ะ ชิ้นที่หนึ่ง
บีเยอะๆไหมอ่ะ
ชิ้นที่สองนะคะ
อันนี้ไปอหย่างนี่โอโทโร่บ่
พี่มนต์ข้างมันบ่แสบดิ
ปลาทูน่าพี่ว่า
พี่มนต์ข้างมันบ่แสบนะพี่เห็นจังไหน
เขาคือกลืนนะตัว อร่อยมากก็นานกลืน อร่อยน้อยก็รีบกลืน
เดี๋ยวอิงจ้ำหลายๆก่อนหนึ่งสองสาม
ชิ้นต่อไปค่ะ
ไม่เอาอันนี้
ปลาหมึกนะคะ ชิ้นต่อไป
อ่ะอีฮือ
โอเคค่ะ
ทำไมมันแอแลดเนี่ยทำไมมันทำไมมันไม่แข็งเลยอ่ะ
ไม่กล้าดมเลยอ่ะ เอาจิ้มก่อนเด้อเป็นตะหินค่ะ เดี๋ยวเด้ออย่าเฝ้าเด้อ
ผู้ท้าชิงสองท่าน
หนึ่ง
หนึ่ง
สองสามมันก็หยาๆดีเนาะ
มออิงยังไม่ขาด
เราก็ยังไม่ค่ะ
เออ
ชิ้นต่อไปค่ะ
พี่พี่มนต์ลองจะกินทีละครึ่งซะ
ได้ เอา
อะค่ะ
พี่มนต์อย่าดม
นั่นนี่คือปลาอะไรเหรอ
ฮามาจิ
แมนบอ
แมน
น่าจะปลาทูน่านะอันเนี้ย
บอบอฮามาจิ อิงจำได้ หนึ่ง สองสามอืมดีมาก
เหมือนเลยก็ยังกินหมูไปจ่อเลย
อืม
ค่ะเหลือกุ้งแล้วนะคะ คนละตัว
เด้อทิปสองพี่น้องสองนามสกุลนี่
เออ อันนี้น่ะไม่ไม่ยากหรอก ไม่ยากใจ เพราะว่าน่าจะเอาทำไมมันน้อยจังเลย
แต่จังหวะแนวแซ่บก็เห็นหน่อยเถอะบุ
อืมแล้วแสบพูดเด็ดหน่อยเนี่ยอุ้ยพอได้กิน
อี
ได้กินได้กินได้
ทำทรงรวดเนี่ยเอาไปกันเด้อ
อ่ะอ่ะชน
ตีน
เนี่ย
สลับชิ้นกันเลย
หนึ่งสองสาม
อืมอร่อยอืมทำไมมันดี.